เจริญพร วันนี้มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า หลังจากนั่งสมาธิเสร็จแล้ว เราต้องกรวดน้ำด้วย เจ้ากรรมนายเวรที่เราแผ่กุศลไปให้ถึงจะได้รับจริงไหมคะ คุณโยม การกรวดน้ำเนี่ยเป็นอุบายเพื่อให้ใจเราสงบ คนทั่วไปไม่เคยฝึกสมาธิ อยู่ๆจะอุทิศส่วนกุศลให้กำลังส่งมันเบา เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจึงให้กรวดน้ำ พอรินน้ำลงมาปั๊บ น้ำกำลังไหลเนี่ยใจก็จดจ่อที่น้ำที่กำลังไหลเป็นสมาธิ แล้วนึกอุทิศส่วนกุศลไปให้เนี่ยทำให้เครื่องส่งกำลังแรงขึ้น แต่ถ้าเกิดเราเองเคยฝึกสมาธิอยู่แล้วนะ โดยเฉพาะกำลังนั่งสมาธิเนี่ยไม่ต้องลุกขึ้นมากรวดน้ำทำได้เลย โดยให้เรานึกถึงผู้ที่เราจะอุทิศส่วนกุศลไปให้เนี่ย ให้เขาใสๆสว่างๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายที่กลางท้องของเราเอง แล้วนึกน้อมเอาบุญที่เราเองทำความดีปฏิบัติธรรมส่งไปให้เนี่ยเขาก็จะได้บุญอย่างเต็มที่เลย เครื่องส่งมีกำลังทีเดียวแหละ ส่วนว่าจะอุทิศให้รวมๆสรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเราก็นึกแผ่เมตตา ขยายใจเราเองให้กว้างจนคลุมโลกทั้งโลกเลยเนี่ยแล้วอุทิศส่วนกุศลนี้ให้กับสรรพสัตว์ทั้งปวง โดยไม่เลือกชนชั้นวรรณะ จะเป็นมนุษย์อมนุษย์เทวดานาคยักษ์คนธรรพ์สัตว์เดรัจฉานเนี่ยหรือว่าเปรตอสุรกายสัตว์นรกเนี่ยเราแผ่เมตตาไปให้คลุมทั่วถึงทั้งหมดเลย อย่างนี้แล้วก็ถูกต้องตามหลักวิชา เจริญพร